เดี๋ยวเรามาดูความต่างของแท่นชาร์จ เอ็ม สิบแปด สิบสอง สิบแปด ซี นะครับ อันนี้คือเต็มแล้วนะ แล้วก็มาดู สิบสอง ซี กันนะครับ เราถอดจากตัวนี้มานะ จากตัว สิบสอง สิบแปด นะ แล้วก็มาเสียบตัว สิบสอง นะครับ นี่ครับ ยัง <laughs> ยังไปได้อีกนะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะครับ ถ้าอยาก ก็คือแนะนำ เอ็ม สิบสอง ถ้าไม่ได้รีบมากมายนะครับ แนะนำให้ชาร์จด้วยแท่น สิบสอง ซี นะครับ จะได้แบตเตอรี่ที่เต็มนะครับ เพราะว่าหัวชาร์จ ชาร์จแรงกว่า ตัวนี้ แล้วก็ Rabbit ชาร์จแรงกว่าแน่นอนครับ ชาร์จ Rabbit เต็มเขียว จะชาร์จตัวนี้ได้ต่อนะครับ แต่ชาร์จตัวนี้เต็มเขียวก็จะมาชาร์จตัวนี้ได้ต่อนะครับ ถ้าใน step การ การชาร์จ ก็คือผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันมีบอกอยู่ครับว่าชาร์จกี่แอมป์กี่แอมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัว ตัว Rabbit เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ แต่ว่าถอดมาปุ๊บมาชาร์จตัวเนี้ย มันก็จะชาร์จได้ ได้ ได้ ได้อีกอะ <laughs> คือเราก็ผมก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็คือถอดจากตัวนี้มานะครับ พวกนี้ก็จะเต็มแล้ว ชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อเย็น ผมก็เลยต้องหาเจ้าตัว สิบสอง ซี มาไว้ ไว้ชาร์จแยกเลย ก็ประมาณนี้ แต่คือชาร์จในห้องแอร์ก็เลยไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือแบตจะเต็ม แบตก็จะใส่เป็นถังก็ยังมีอยู่ในตรงนี้หน่อยนึง ก็ประมาณนี้ครับ ก็เนี่ยเห็นปะมันก็ชาร์จอีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที สิบ ประมาณ สิบ นาทีได้ครับ มันถึงจะเต็มนะครับ ตัวเนี้ย สำหรับ สำหรับ อ่า คีย์แบตที่เราเห็นว่าเต็มแล้วนะครับ ก็จะไปได้อีกนะครับ ก็มีไว้สักตัวหนึ่งครับ ก็ยังดีไว้เผื่อว่าไว้ ไว้กระตุ้น เอ็ม สิบสอง นะครับ เผื่อว่าแบตหลับนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ กรณีที่แบบว่า คือเราไม่รู้ว่าเราได้แบต แบตมาแล้วมันแบตเป็นเก่าเก็บหรือว่าอะไรยังไงครับ ก็คือแท่น แท่นตัว เอ็ม สิบสอง เนี่ยจะเป็นตัวชี้เลยว่าแบตคุณเสียหรือไม่เสียนะครับ ตัวแท่น เอ็ม สิบสอง นะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันเสียจริงๆ มันก็จะชาร์จไม่เข้าเลย มันจะขึ้นกระพริบเขียวแดงให้ ให้ท่านเลย สำหรับ สำหรับ ตัวแท่น เอ็ม สิบสอง นะครับ แต่ถ้ามาเสียบตัวนี้นะครับ แบตที่มันขึ้น แบตที่เสียบ เฉพาะ เอ็ม สิบสอง นะ เอ็ม สิบแปด ก็ ก็ยังไม่ มันไม่มี ก็มีตัวนี้แหละที่เป็นตัวต่ำสุด ส่วนตัวที่สตาร์ทสูงก็คือมันจะจับแบตที่แอมป์สูงหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ย ชาร์จแล้วกระพริบเขียวแดงให้ลองมาชาร์จตัวนี้ดูนะครับ สิบสอง ซี นะครับ สิบสอง สิบเอ็ด เอ่อ สิบสอง สิบแปด ซี ให้มาชาร์จ สิบสอง ซี ดูนะครับ เฉพาะ เอ็ม สิบสอง นะครับ เนี่ยก็ยังแดงอยู่ <laughs> คือเขา การชาร์จเขาแรงอยู่ สามจุดสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อันนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ แอมป์ ก็เนี่ยครับ มันได้อีก <laughs> ไปได้อีกนิดนึง ก็มี มีไว้เก็บไว้สักตัวสองตัว ตัวหนึ่งครับ ก็คือแนะนำครับ เก็บไว้สักตัวหนึ่งก็โอเคอยู่ประมาณนั้นนะครับ คือเรา เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเสียเมื่อไหร่ไง คือถ้ากรณีที่มันขึ้นเขียวแดงอะ ถ้า ถ้ามาเสียบกับ สิบสอง เอ่อ เอ็ม สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม สิบสอง แท่นชาร์จ สิบสอง ซี ปุ๊บ แล้วมันขึ้นเขียวแดงก็คือแบต แบตเสียแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเสียที่เซลล์ไหนเท่านั้นแหละ <laughs> อาจจะเสียไม่ทุกเซลล์นะครับ ก็ลองดูนะครับ มีติดไว้ก็ดีเหมือนกัน คลิปนี้เป็น คลิปแนะนำนิดๆเล็กๆน้อยๆจากที่ผมใช้มานะครับ ที่ผมเจอมาก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาดูนะครับ